ฝารองนั่งชักโครกเอียง ให้ทำการปรับฝารองนั่งชักโครกใหม่ โดยเปิดแผ่นปิดน็อตยึดฝารองนั่งชักโครกออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก หรือไขควงปากแบน คลายน็อตยึดฝารองนั่งชักโครกออกทั้งสองตัว โดยการขันคลายน็อตออก ให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เมื่อขันคลายน็อตออกทั้งสองตัวแล้ว ทำการหมุนตัวปรับชักโครกให้ตรง โดยสามารถใช้ปลายไขควงแหย่เข้าในร่องบาก แล้วหมุนหรือเลื่อนให้ตรง เมื่อตรงแล้วดันปลายฝารองนั่งชักโครกให้ตรงกับปลายโถสุขภัณฑ์ จากนั้นดันด้านข้างฝารองนั่งชักโครกให้ตรงกับขอบด้านข้างโถสุขภัณฑ์ทั้งสองด้าน เมื่อฝารองนั่งชักโครกตรงกับโถสุขภัณฑ์แล้ว ใช้ไขควงหัวแฉกหรือไขควงปากแบน ทำการขันน็อตยึดฝารองนั่งชักโครกเข้าให้แน่นทั้งสองตัว โดยการขันเข้า ให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อขันน็อตเข้าจนแน่นทั้งสองตัวแล้วนำแผ่นปิดปิดหัวน็อตไว้ทั้งสองตัว จากนั้นก็สามารถใช้งานชักโครกได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ฝารองนั่งชักโครกเอียง หรือวิธีตั้งฝารองนั่งชักโครก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ